สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ขู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันหลังหวยออกวันที่ 2 กันยา 68 จ้า พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เลขคือออกไปจังซั่นน้อ น้อค่ะ ฟื้นกันไปจ้า ฟื้นบ่ฟื้นก็ต้องสู้ต่อเด้อพี่น้องจ้า เฮ็ดจั่งใดได้ของมักจ้า เลขฝัน 1441 14 ไปออกออมสินพี่น้อง ดวงจั่งใดคือเป็นจั่งซั้นค่ะ บาดมาออกไทยผัดออก 3113 ซื้อ 1441 ไปออก 31 ซื้อ 4664 ไปออก 56 เลขจั่งใดคือออกจั่งซั้น ออกจ้าโตเก่าแท้จ้า โอ้ย ผู้ใดถืกก็ดีใจนำเด้อ แสดงว่าดวงถืกคักค่ะ เลขออกขี้ไห้ๆ ปานนี้ 3113 นี่ จับมือใส่ก็สิซื้อบ่ พี่น้องเอ้ย ถ้าพวกเจ้าถืก 3113 แสดงว่าดวงพวกเจ้าสุดเฮงสุดปังเลยเด้อจ้ะ เอา ผู้ใดโชคผู้ใดหมานดีใจนำจ้า ผู้ใดบ่โชคบ่หมานก็สู้ต่อ ตั้งหลักลุยต่อจ้ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นตัวเลขจากมาดามสวีเดน เอาคลิปเสียงมาฝากพี่ตอนน้อง ฟังคลิปเสียงให้จบค่ะ เลขเพิ่นกะสุดปังเด้อค่ะ บนอย่างเดียว ดับกะดับอยู่อีหลีพี่น้องค่ะ ดับอมตะว่าได้จ้ะ เลขเพิ่นงวดหว่างหั้นเพิ่นให้ 3 กับ 5 แตกค่ะ คือวิ่งไปที่ 3 กับ 5 ออกเลขออก 356 เอา ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น มักกะค่อยจัด ขัดกะว่าผ่านเด้อพี่น้อง เพราะเป็นแนวทางสูตรหวยคำนวณจ้ะ
เออ ส่งไปให้ละเด้อเลขน่ะ
อ้าว เป็นจังใด เลขวิ่งคือเข้าบนล่างแท้
โอ้ย ก็ยังว่าเลขวิ่งแม่ 8 กับ 3 โอ้ย 5 กับ 3 แค่นั้น ไอ้มาทั้งสองโต้เริ่มที่อยู่ข้างหน้าเฉยเลยเนาะ
โอ้ย เสียดายเนาะ
เออ
เลขดับก็ดับอยู่แหม คือดับแม่นคักแท้
โอ้ย เลข 9 ก็ยากกับเลข 2 ผู้ใดซื้อมา เฮาวอน เฮายกมือตลอดเลย มันดับอยู่แล้ว
ดับอยู่คักเนาะ ให้ 3113 ผัดไปล่าง มันเป็นชุดบนเนาะ
เออ
หมานบ่ หมานบ่ ได้แล่นบ่
อัน 3 ก็อยู่ข้างบนเด้ล่ะ 35 ก็ออก 35 36 มาได้อย่างหลายนี่
ติ กะ
เออ
เลขวิ่ง
บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้ซ้ำ บ่ได้วิ่งเลยแม่นบ่
บ่ได้วิ่งแหม จะตั้งใจบ่วิ่งเอาอยู่
อุ้ย เสียดายเนาะ เลขวิ่งแตก แตกทั้งสองตัวเลยเนาะ
3 กับ 5 ข้างหน้าเฉยเลย
แต่ว่าเลขหลัก เลขปักหลัก 10 เฮามันหลุดเนาะ มันไปอยู่หลักร้อย
อยู่หลักร้อยกับหลักหน่วย เอากับหลักสิบ
จับให้ 35 ไปจังซั่น สาวบ้านนาจับให้อยู่เด้
เออ ก็ 353 นั่นแหละเฮาซื้อน่ะ
นั่นแหล้ว
แล้วก็ 4 อีก
แต่ว่า 6 มันมักอันมาอยู่ต่อท้ายเนาะ ออก 356
บอกคัน 6 ไปอยู่ทางหน้าเฮาได้ดิ 36 อยู่แล้วแหม
โอ้ แต่ว่าอันจับให้เอฟซีได้ 1331 นี่เป็นลงล่าง เพราะว่าเลขมันมีแต่ชุดบนเนาะ บ่มีล่างแม่นบ่
เออ บ่มี บ่เคยเข้าล่างจังซี่ ไล่มามันเข้าล่างถึง มันเข้าล่างเทื่อเดียวแต่ 64 หรือ 60 ตอนนั้นแค่นั้นเลย
จ้า เป็นชุดบนก็ถือว่าประหยัดต้นทุนอยู่เด้เนาะ สายวิ่งนี่วิ่งเอาโลด
วิ่งเอาโลด 8 กับ 0 เที่ยวนี้นั่น
เหมือนเด้อ วิ่ง 8 กับ 0 จ้ะ 8 กับ 0 นี่อยู่หลักหน่วยเนาะ
เออ ย่านมันไปอยู่หลักสิบ ย่านไปอยู่หลักร้อยอีก กับวิ่งเอาเลย บ่ต้องรูดจังซี่น่ะ
จ้า ถ้ามันไปหลักร้อย จ้า หลัก บัดนี้
ไปหลักร้อย
จ้า หลักสิบเด้บัดนี้
หลักสิบกะ หลักสิบกะที่อันเขียนไปนั่นแหละ 1 กับ 3 กับ 4 นั่นน่ะ
มี 1 มี 3 มี 4 เอ้า หลักสิบโตเก่าตัวนี้จ้ะ
โตเก่า เออ
จ้ะ ให้จับเอา แต่ว่าสิบ่จับคู่ให้เนาะ
เออ ให้จับเอา จับคู่อันนั้นละ
จ้า
8 แล้วก็ 48 แล้วก็ 38 แล้วก็ 1 ไอ้ 8 โอ้ย อะไรอย่าง 3 30 40 จังซี่อะ
18 เนาะ จับให้โลดเนาะ แล้วก็ 10 ถ้าจับได้นี่ตามหลักเนาะ แล้วก็ 3 38 30 48 40 แค่นี้ตั๊ว
เออ แค่นั้นแหละ
จ้า บาดนี้เลขดับเฮาเด้จ้ะ
เลขดับ เลขข้างบนเลข 7 เด้อ ข้างล่างเลข 4
ดับบนไปที่ 7 ดับล่างไปที่ 4
4
จ้ะ อยู่คัก
บ่ค่อยออกจักเทื่อเด้
โอ้ ที่เฮ็ดมานี่คือแบบดับอยู่เลยแม่นบ่ ดับตัวเดียวนี่ ดับทุกหลักนี่
ตลอดเป็น 40-50 งวดแล้วก็บ่เคยมา
น่าเชื่อถือเนาะ สัน จ้า อุ้ย สาวบ้านนามักเก้าเนาะ ว่างหั้นเนาะ มักคักเด้เลขเก้า ว่าแต่สิดับบ่อยู่ ดับอยู่คัก แต่ว่าดับบนเป็นบน ล่างเป็นล่างเนาะ
เออ ดับบนเป็นบน ล่างเป็นล่าง
จ้า แล้วเฮ็ดได้เลยตัวนี้
เลขออกก็เอาเลขที่มันออกแล้วมาไล่เด้อ
จ้ะ คือบนอย่างเดียวนั่นล่ะ ซื้อง่ายประหยัดต้นทุนพร้อมเนาะ
แม่น
ไปจับรางวัลที่ 1 ไว้โลดค่ะได้
คันอยากวิ่งก็วิ่งเอาแค่สามโต้เลย อย่างนั้นสี่โต้แค่นั้นเองนั่นน่ะ
วิ่งเอาตัวไหน เลข 8 กับเลข 0
วิ่งเลข 8 กับเลข 0 มันสิชอบมาเลข 0 ดิ
ใจมักเลข 0 บ่จ้ะ
ของมันสิชอบมาตัวที่สองนี่
อ๋อ มันสิมักมาตัวท้าย จ้า
เออ เที่ยวนี้สองตัว 3 กับ 5 เนาะ
จ้า เลขวิ่งนี่แม่นเด้อค่ะ บอกเลย คันผู้ใดมักเลขแล่นนี่แล่นเอาเลยเนาะ เอาพี่น้อง สาวบ้านนาใส่เบิ่งชุดเก่าก่อนจ้ะ ชุดเก่าวังหันเนาะ นี่ วิ่งบน 3 กับ 5 พี่น้อง ไปออกที่ 356 เลขล่างเพิ่นบ่ได้ปล่อยเด้อค่ะ ปล่อยแต่ชุดบน 1331 ให้บนออกล่างพี่น้องจ้า เลขดับอมตะ ดับอยู่จ้ะ ดับบน 2 ดับล่าง 9 ในใจสาวบ้านนามักอย่างคักได้เลข 9 นี่ ดับของเพิ่นอยู่อีหลี คิดอยู่ว่าสิดับอยู่บ่ ดับอยู่อีหลีจ้ะ อันนี้เป็นงวดเก่าเด้อพี่น้อง เอามาเปรียบเทียบให้เบิ่ง อ้าว บาดนี้เขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้ะ มาดามสวีเดนเนาะค่ะ คุณแม่สวีเดนในงวดวันที่ 16 กันยา 68 ค่ะ วิ่งบนปักหลักหน่วยเด้อค่ะ เฉพาะบนเท่านั้น มี 8 กับ 0 ในใจเพิ่นมัก 0 จ้ะ หลัก 10 มี 1 มี 3 มี 4 สาวบ้านนาก็เลยจับให้เลยค่ะ จับตามหลักที่เพิ่นปักหลักนี่ล่ะ 18 10 38 30 48 40 เลขมีแค่นี้พี่น้อง เฉพาะบนอย่างเดียว ดับเด้อค่ะ ดับบนไปที่ 7 ดับทุกหลัก ดับล่างไปที่ 4 ดับทุกหลัก แยกบนแยกล่างเด้อค่ะ 4 สามารถไปบนได้ 7 สามารถลงล่างได้ คือดับเฉพาะบน อันนี้ดับเฉพาะล่าง เลขดับเพิ่นสุดปังจ้ะ อ้าว เดี๋ยวสิเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งพร้อม พี่น้องคะ เปรียบเทียบเบิ่ง สาวบ้านนาเขียนกำกับพร้อม ลงช่องวันที่ 2 กันยา มื้อนี้วันที่ 2 จ้ะ เลขก็งามอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเลข 10 มันสิออกอยู่บ่ แต่ว่า 31 มันบ่ออก มันก็ยังมาออกเนาะ เลขขี้ให้ สัญจรกะออกตัวเก่าไปที่ 56 พี่น้องเอ้ย พอถ้าออก 56 เท่านั้นล่ะ เป็นลมจ้ะ ซื้อ 46 ออก 56 เอ้า ถือว่าผู้ใดหมานก็ดีใจนำค่ะ ถือว่าดวงคักอยู่ พอเลขออกตัวเก่าก็เลข 31 ออกขี้ให้คัก ผู้ใดถืกก็แสดงว่าดวงสุดปังสุดยอดจ้ะ เอารอตามค่ะ ติดตามนี่เด้อค่ะ หลายเซียนหลายอาจารย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันจ้ะ เอาแคปหน้าจอไว้ บ่นั้นก็เขียนใส่กระดาษไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าลงไปต่องวดเลยค่ะ จากมาดามสวีเดน ขอบคุณขอบคุณคุณแม่สวีเดนเนาะค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุก FC ทุกแฟนช่อง ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า